มานั่งรอไพ่อ่ะ
นั่งเล่นนั่งหัวป้ายนั่นแหละ ไม่ได้นั่งรอใคร
แล้วเป็นยังยังทานอย่างมองทานอย่างมองเป็นยังอ่ะ
บ่ให้แมง แมงบ่ให้แมงวีมันตอมตา
อืม
แมงวีมาตอมตากะหาอย่ามองไว้ อย่ามองมันมาใกล้บ่ได้แมงวีมันเสพตามัน
พี่น้องไปโรงเรียนแล้ว
ไปแล้ว
นอนอยู่นี่บ่ฮ้อนติ
บ่ บ่ฮ้อนไล่นกพร้อม
โทรศัพท์บ่ได้เฮ็ดที่เนาะโทรศัพท์อ่ะ
บ่บ่ติดจ้า หลายก็บ่ติดเฟซก็บ่ติด
เอาแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่น้องไปยังไปโรงเรียนอ่ะ
เอ๊ะบ่รู้ว่าไปธุระหยังเห็นคุยกัน ก็ไป
ให้โทรมาโอได้โทรมาที่เมื่อเช้ายัง
แม่แม่โทรไปก่อนโทรไปหาโอเล่นสิละ
ไลน์บอกกันไลน์บอกกันแล้ว
เออ โทร
Happy Birthday วันเกิดนะ
ไปเดทวันเกิดเฮ้โอเล่ละที
น้องอิงวันเกิดน้องอิงบอกแต่เที่ยงคืนแล้วน้องอิงนี่นอนดึกเนาะ
อืมเฮ็ดงาน
เที่ยงคืนก็ไลน์มามาเฮก็ตีสามก็บ่นอนยา
อืมทำงานบ่เสร็จ ต้องทำให้เสร็จแล้วค่อยนอนนะ ทันมูแล้ว
สองควบก็บ่
ส่งครบแล้วส่งครบฝ่ายแล้วเดือนกรกฎาคมกรกฎา
รอมีลูกก่อนนะจะเอาลูกให้น้องน้องนกเลี้ยงก่อน
เออ
เอาเวลา
โอ้ยเป็นขี้ข้าเลี้ยงลูกให้เขาแล้ว
ขี้คร้านแต่
เออ เป็นบ้าที เขาให้ก็เอาเขาบ่เลี้ยงขี้ค้านว่างนี้ เลี้ยงบ่เป็นว่างนี้ ว่างอันว่าเอาเอาให้ก็เอา
ผม ผมตัวเองก็เลยไม่มีผมเลยเฮ็ดจังไดล่ะเนาะหัวโป๊กมาเลยหัวโป๊กมาเลยอะ
ฮะ หัวไห
หัวตัวเองอะหัวโป๊กมันก่อนนะแล้วทำไงอะเงี้ย
โปกกระจ้างฮะ โปกกระจ้างมาแล้ว ผมโลนอกเลื้อยเด็ก
ซื้อยาแก้ผมดกมาใส่แม่
บอก
ยาแก้หัวดกผมดกอะ
ไปสอยซอยผม
ฮะ
ก็ไป จ้างมันโปกก็ให้โปกไว้โลนก็ให้มันโลนเท่าแล้วเด็ก
อายุหลายขึ้นไม่ยังผอมบางแน่บ่
สะ ผมบางโลนเบิดเบิ่งผมยายนะเห็นบ่ ผมยายอันมือหลางยายนะเห็นบ่
อืม
ผมแล้วดกๆก็ค่อยโลนออกโลนออกโลนออก
ทำไมอย่างนั้นน่ะเนาะเป็นอย่าง
เอาคนคนเฒ่าเด้ฮอร์โมนบ่มีแล้วอะ
เด้
ฮอร์โมนในหัวของเขาบ่มีแล้ว แต่มันอีเฒ่ามันอีโลนมันอีหลุดไปนะ
เออแปลกดีนะ
ตายหั้นเนี้ย
ฮอร์โมนผมก็ร่อนลงเลย
อืมแถวก็บ่มีผมก็โลน
หัวกระโปก
อืม หัวก็บ่มีผมแล้ว
แล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะเนี่ย
ก็ตามเลี้ยงมันหัวโล้นก็ปล่อยมันหัวโล้นไปแนวสยาน เป็นธรรมชาติเด้ อืม หัวโล้นกันหัวโล้นบยาน เพราะว่าเฒ่า มาทายเอายังล่ะ
ซักผ้าก็ซักสวยอ่ะ
ซักมาแล้วมันหลับมันตื่นขึ้นมายามใดก็ซักยามนั้นเนาะ อยากหลับดิ
งามจังเลยอะไปซื้อมาอีกจากต้นก่อน
พอแล้วจะไปซื้ออะไรเถอะหมดเงิน
สวยจัง สวยมากเลย
โอเคเดี๋ยวต้นเดียวพอนั้นนะ
สวยมาก
อยู่บ้านเขาอึดยากเออ พอไปซื้อเขาได้เงินเฮี้ยงตัวค่ายเขาเป็นซื้อ มันเขาก็เสียหญ้า เหี่ยวเสียบ้านหั่น มันเหี่ยวเสียป่าอย่างนี้เขาก็บ่ว่าเสียหญ้าแล้ววะ เหี่ยวเสียบ้านเหม็นห่ำตัวเนี้ย หญ้านี่ขึ้นดีจังวะ เหลืออยู่บ่ใช่อยู่ในเสา โอ้ยยอคอมาหิม ห้องน้ำน่ะ ขึ้นมาดีจัง ตัดหญ้าให้มัน บ่ ผมครอบหญ้าเขาไปทายครอบหญ้าหน้าบ้านเขา ทายหิมถนนเนี่ยหิมมันจะค่อยงาม โอ้ โหลาวกับ เอาฝั่งลาวคนลาวมาทำงานกันแล้ว
อืม
ว่ายังไง
เป็นหยังจั่งว่า เป็นหยังจั่งว่าเวลาออกไปข้างนอกแล้วให้พี่น้องไปซื้อให้อะ เป็นหยังอะ
ย้านติดโควิด
เด้อ
อืมบ่ได้ฉีดยาเฮียเข้าใจบ่
ถอนว่าสหฟาร์มหั้นเป็นกันหลายจั่งก็ส่วนมากเป็นพม่ากับลาวก่อ
โอ้ คนไทยต่างชาติ
ออกไปข้างนอกระวังด้วยนะก่อ
อือย้านโควิดเพราะบ่ได้ฉีดยา ป้องกันตัวเอง
อ๋อแม่มาแล้ว